ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พลังงานของคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีมีนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูดวงเป็นภาพรวมเจาะเป็นราศีราศีนะคะ ในหัวข้อที่ว่าวิบากกรรมความรักที่ผ่านมาหมดแล้วหรือยัง ฉันจะมีรักดีๆเมื่อไหร่ วันนี้คุณจะได้รู้ว่าคุณจะมีรักดีๆเมื่อไหร่แล้วนะคะ และวิบากกรรมที่ผ่านมาเนาะมันได้สิ้นสุดจบกันแล้วหรือยัง หรือว่าคนรักเก่าจะกลับมานะคะ พลังงานนี้จะเกิดขึ้นจากนี้ไปอีกกี่เดือน เดี๋ยวเราไป เอ่อเปิดเผยในเรื่องราวของการพยากรณ์นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราขอใช้ ในการเช็คพลังงานเป็น keyword นะคะ vibration นะคะ พลังงานที่ทรงพลังจากโชคชะตาด้วย ประโยค ที่จะทำให้คุณเนี่ย อาจจะได้กำลังใจมหาศาลก็ได้ด้วยไพ่ใบนี้นะคะอ่ะเราจะเป็นตัวแทนของคำพูดของโชคชะตาค่ะ และเรามีไพ่อยู่ด้วยกันสองกองนะคะ กองพลังงานของไพ่กองนี้จะเป็นวิบากกรรม และกองนี้จะเป็นการสิ้นสุดแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เปิดใจกว้างๆนะคะ เป็นการดูดวงแบบแรนดอมภาพรวมนะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวราศีมีนและชาวลัคนามีนนะ เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะ เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ การทำนายทายทักแรนดอมนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรืออาจจะเขาเรียกว่าตรงเป็นบางช่วงบางตอนนะ บางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกับคุณกับเหตุการณ์บางเรื่องราวนะคะ บางคนไม่ได้ตรงเลยนะ ดังนั้นนี่คือการพยากรณ์เชิงองค์รวมเท่านั้นนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักถามนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่ช่องทางนะคะ อยู่ตรงหน้าปก YouTube กับคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ และเรามาเช็คกันนะว่าพลังงานนี้เป็นเช่นไรนะคะ และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกของการพยากรณ์ใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งดีๆรับไว้ปรับใช้อะไรไม่ใช่วางไว้ตรงนี้ ไม่ต้องเก็บไปคิดให้มันปวดหัวใจเปล่าๆ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมว่านี่คือภาพรวมไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดของใครมาตั้งดวงนะคะ ดังนั้นสบายสบายใจไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวม เน้นย้ำแล้วนะ เรามาเชื่อมโยงกันนะคะ ในกับมุมมองความรักของคุณนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ จริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวคนเดียวมาโดย เขาเรียกว่าอยู่ด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอดนะนะคะ ไม่ได้คาดหวังหรือจะพึ่งพิงใคร แต่ว่า เอ่อถ้าถามว่าศักยภาพของคุณโอเคไหม ศักยภาพของชาวราศีมีนนะคะ เป็นศักยภาพที่ดี มีแววในเรื่องของการทำงาน แล้วก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรักนะคะ เพียงแต่ว่าในบางบริบทในบางเหตุการณ์คุณเป็นคนขี้เหงา คุณจึงอยากจะมีความรักก้าวเข้ามาในชีวิต เพราะว่าบางทีเราทำอะไรมาเหนื่อยๆ เราก็อยากได้ที่พักใจใช่ไหมคะ แต่วิบากกรรมความรักในช่วงที่ผ่านมาทำให้ความรักของคุณมีปัญหา จะถึงขั้นเกลียดกันไหม มันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่อาจจะเป็นการเดินทางเส้นทางเดียวกันน่ะไม่สามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ด้วย เอ่อ จะถามว่าเป็นที่ตัวคุณโดยซะทีเดียวไหมนะคะ มองเห็นพลังงานว่าน่าจะเป็นเรื่องราวความรัก มันแค่การเริ่มต้นนะคะ แล้วมันก็มีเรื่องราวของการเงินเข้ามาเกี่ยวพันด้วย ความรักของคุณน่ะนะคะ มันเท่ากันเลยระหว่างคนกับเงินนะ นิสัยของคนกับการเงิน อาจจะมี สะสมกันในเรื่อง มันจะมีคู่เนี่ยค่ะ ลักษณะของคู่ ลักษณะเหตุการณ์ก็คืออีกคนนึงพยายามเก็บเงิน อีกคนนึงใช้จ่ายมากเหลือเกิน ซึ่งผู้ทำนายก็ไม่อยากจะบอกว่า อ๋อ เป็นเขาที่ไม่ดีนะ เปล่าเลย ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ดังนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ ไม่น่ารักนะ ชาวราศีมีน ลัคนามีน คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักก็ได้ ความรักก็เลยจบ หรืออาจจะเป็นเขาที่มีพฤติกรรมไม่น่ารักใส่กันก็ได้ ดังนั้นผู้ทำนายจะบอกว่าในความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ที่จำฝังใจก็คือ มีคนนึงไม่มองอนาคต ไม่มีเป้าหมายของอนาคต และไม่คิดว่าอนาคตจะต้องเป็นอย่างไรนะคะ ใช้ความสุข มีความสุขกับวิถีชีวิตปัจจุบันใน ในขณะที่อีกคนหนึ่งตรงกันข้าม มองไปที่อนาคต เราต้องมั่นคงอย่างไร แล้วเราควรจะต้องแต่งงานนะนู่นนี่นั่น คืออีกคนวางแผน อีกคน ไม่มีแผนการ เพราะรู้สึกว่าการวางแผนมันเป็นเรื่องราวของ ความตึงเครียด อ่า มันก็เลยมีเรื่องแบบนั้น และที่สำคัญบางดวงเกณฑ์ที่เลิกกันไปกับความสัมพันธ์นั้น ก็ต้องมีคนหนึ่งที่ใช้เงินไปในทิศทางของการลงทุนออนไลน์ การลงทุน การเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวงนะคะ หรือว่ามากสุด น่ากลัวสุด ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินไปในด้านของ อบายมุขนะคะ หรือว่า เล่นอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคู่นี้ที่ทำให้ความรักเนี่ยมันไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะพยายามยื้อยื้อแล้วยื้ออีกก็สุดท้ายก็ไปกันไม่ได้มีเกณฑ์ไหมว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะมีเกณฑ์มีความรักเก่ากลับคืนมาไหมพูดถึงความรักเก่าพลังงานเป็น The Tower ถล่มนะคะนั่นหมายถึงว่าความรักเก่าไม่มีเกณฑ์กลับเข้ามาพังแล้วพังเลยกอบกู้ก็ไม่ได้เพราะยื้อไว้เต็มที่แล้วร้าวแล้วร้าวอีกก็สุดแรงยื้อแล้วก็พังทลายค่ะ ไม่มีทางที่จะกลับมาได้ตัวเขาก็ไม่ได้คิดจะกลับมาอย่างจริงจังและจริงใจต่อให้อยากกลับมาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอารมณ์ความฉาบฉวยมากกว่าในขณะเดียวกันคุณก็ไม่คิดจะกลับไปเขาเรียกว่าเข็ดขยาดนะคะเมื่อถามว่าสิ้นสุดหรือยังถือว่าจบวิบากกรรมกับคนที่ทำให้เราเจ็บค่ะเพราะว่าคุณได้ตัดสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมไปเรียบร้อยแล้วต่อให้สงสารต่อให้เมตตาเชื่อว่าคุณก็คงไม่อยากกลับไปในอารมณ์และความรู้สึกนั้นแล้วอีกต่อไปนะคะเรื่องการเงินการทองค่ะมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเนาะมันเป็นเรื่องของคนสองคนและอาจจะกระทบกับคนรอบข้างครอบครัวเขาครอบครัวเราจนส่งผลให้พลังงานของคุณไปต่อไม่ได้ค่ะถ้าเป็นตามนี้คือสิ้นสุดแล้วนะคะกับคนเหล่านี้กับเรื่องราวเหล่านี้และเป็นบทพิสูจน์และก็เป็น สถานการณ์ที่คุณจะต้องจำไปจน ดินกบหน้าก็ว่างั้นเถอะเอาเป็นว่าไม่ไม่ต้องการคนคนนี้แล้วทีนี้พอมาพูดความสัมพันธ์ครั้งใหม่มันก็ไม่ง่ายสำหรับคุณอีกละค่ะความสัมพันธ์ครั้งใหม่เพราะอะไรเพราะใจของคุณมันไม่เหมือนเดิมใจของคุณมีพลังงานของคิงดาบนะคะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณน่ะค่อนข้างเลือกแล้วต่อให้คุณอายุน้อยคุณก็เลือกต่อให้คุณอายุสูงวัยอายุแบบอุ๊ยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบความรักเกิดขึ้นได้ทุกวัยนะคะ ถ้าเราไม่ตีกรอบมันหรือว่าถ้าเราประกาศว่าเราจะไม่ต้องการคือคุณน่ะยังต้องการความรักแต่คุณค่อนข้างวางสเปคหรือวางรูปแบบที่คุณจะเลือกใครสักคนมาไม่ฉาบฉวยคุณมองแล้วมองมองละเอียดถี่ถ้วนดังนั้นมันก็เป็นคุณสมบัติที่คุณตั้งค่อนข้าง ปกป้องตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เลือกคนที่ดีถ้าไม่ดีก็ไม่เอาไม่เป็นไรเพราะคุณไม่อยากมานั่งทุกข์ใจไม่น่ะไม่อยากที่จะแบบคบแล้วก็เลิกคบแล้วเลิกแล้วดังนั้นคุณไม่รีบร้อนกับความรักอีกต่อไปแต่ว่าพลังงานความรักเนี่ย ยังคงหมุนเวียนในดวงของคุณนะคะเพราะคุณมีไพ่เดวิลอยู่นะคุณยังคงมีพลังงานความรักแต่คุณต้องระวังให้ดีนะคะเพราะว่าความรักจากนี้ต้นไปเนี่ยมันจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาเนี่ย ปากหวานบ้างแหละรูปหล่อคน ว่าเขาเรียกว่าคารมดีหน้าตาสวยแล้วแต่นะคะแต่คุณจะเจอคนที่ มีเสน่ห์จนยากที่จะปฏิเสธ จนทำให้คุณเนี่ยอาจจะลืมคุณสมบัติที่คุณตั้งเอาไว้ว่าต้องตามนี้กี่ข้อกี่ข้อ คุณอาจจะลืมเพราะว่าพลังงานของเขาเป็นพลังงานที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เกณฑ์ของการได้เจอจากนี้เป็นต้นไปนะคะ จะอยู่ที่ พลังงานความรักของคุณอะวนเวียนนะคะ อยู่เต็มพลังงานของคุณอยู่ที่ สิบ เดือน นั่นหมายถึงว่าจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เดือนนี้ถ้าคุณมาเจอแรนดอมนี้ในครั้งแรก แรนดอมนี้เป็นแรนดอมที่เปิดสำหรับใครที่มาเจอในครั้งแรกเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่แรนดอมเนี่ยอาจจะผ่านไปแล้ว สาม เดือน หก เดือน เป็นปีๆ แต่ถ้าคุณเจอในครั้งแรกคำตอบอาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลาปัจจุบัน และเป็นคำตอบให้คุณได้ ดังนั้นพลังงานความรักของคุณต่อให้คุณรักคนยาก ต่อให้คุณมีมาตรฐานสูง คุณก็จะเจอคนเข้าหาค่ะ และคนเข้าหานะอาจจะเจอตามแหล่งท่องเที่ยวบันเทิง ตามแหล่งท่องเที่ยวยามบันเทิงนะคะ ผับบาร์หรือว่างานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ หรือว่างานรวมรุ่น คุณอาจจะมีเกณฑ์พบเจอความรัก ระวังให้ดี คารมดีเหลือเกิน เจอเขาคุณอาจจะตกหลุมรักเลยก็ได้นะคะ และดีไม่ดีคุณอาจจะ ตกหลุมรักชนิดที่อยากจะมีครอบครัวกับเขาเลยก็ได้ คือ คือคุณเคยตกหลุมรักแล้วคนหลงคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆไหมเออ เจอผู้มีเสน่ห์มากๆนะนั่นแหละจะเป็นอารมณ์ของคุณนะคะ สถานท่องเที่ยวยามค่ำคืน เสียงเพลง แหล่งที่มีในเรื่องของการดื่มกินนะคะ แหล่งที่มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ เสียงหัวเราะนะคะ การท่องเที่ยวแล้วมันมันเต็มไปด้วยพลังงานของเสียงเพลง แล้วก็น้ำเปลี่ยนนิสัย อันนี้แหละค่ะ คุณอาจจะเจอเขาและเธอคนนั้น และมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับงานภาคกลางคืนก็ได้นะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการภาคกลางคืน อาจจะเป็นนักร้อง อาจจะเป็นนักดนตรี อาจจะเป็น เจ้าหน้าที่หรือพนักงาน คือหรือว่าคนมาเที่ยวยามค่ำคืน ซึ่งไม่ระบุอาชีพนะคะ อาจจะเป็นคนทำงานภาคกลางวันแล้วมาเที่ยวกลางคืนเนี่ยแต่คุณจะเจอในช่วงยามวิกาล แล้วก็เป็นความเร่าร้อนเลยทีเดียวนะคะ ตัดสินใจดีๆค่ะ เลือกดีๆ พลังงานนี้อาจจะทำให้คุณ คลั่งไคล้ไหลหลงแต่ต้องตัดสินใจดีๆ คุณมีไพ่ justice นะคะ ต่อให้คุณมีประสบการณ์อะไรมาก็ตาม แต่ครั้งนี้อาจจะหวั่นไหวค่อนข้างสูงนะคะ และเกณฑ์ความรักจะไปในทิศทางไหน เรามาดู keyword ที่เราบอกว่าคำพูดจากโชคชะตากันนะคะ โอ้โห ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ว่าอาจารย์วาสนาเนี่ยเปิดอันนี้แล้วคว่ำไว้แล้วก็สับไพ่แล้วก็เลือกไพ่มา แล้วคุณดู keyword ของโชคชะตาของคุณนะ แทบแบบเป๊ะมากๆเลยนะ ชัดไหม sexuality เออ เรื่อง เรื่องเซ็กส์เรื่องเพศ แรงดึงดูด ความ เกินต้านทาน ความ เร่าร้อนทุกสิ่งทุกอย่างบอกแล้วว่าคุณจะต้องเจอคนที่มีเซ็ก sex appeal คือแบบเห็นแล้วมันสะดุดตาสะดุดใจคลั่งไคล้ไหลหลง ก็ระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะก็เป็นความสุขของคุณแหละแต่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีว่าเส้นทางของคุณจากนี้จะเป็นอย่างไรแต่คุณจะมีเกณฑ์เจอเขาค่ะในช่วงสิบเดือนนี้นะคะพลังงานของคุณอาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะหรือพลังงานของคุณอาจจะเกิดขึ้นเดือนสุดท้ายก็ได้แต่เชื่อว่าคุณจะได้เจอเขาคนนั้นที่มีเสน่ห์ล้นเหลือค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพลังงานไพ่ชี้ออกมาแล้ว keyword นะคะสั่นสะเทือนมากนะในเรื่องของคำพูดของโชคชะตาก็ตรงกันนะคะก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ แรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับทางเพศเลยล่ะค่ะก็หวังว่าคนต่อไปของคุณน่าจะเร่าร้อนพอสมควรถ้าชอบก็ ก็ก็ไม่รู้นะบางคนจะชอบแนวพลังงานนี้มากๆนะคะก็ถ้าคุณเจอ ใช้ดุลพินิจดีๆอย่าเพิ่งรีบรักเขาศึกษาดูใจนานๆนะคะไม่งั้นอาจจะ กลายเป็นของเขาได้ในภายในคืนนั้นก็ได้นะอ่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะหวังว่าแรนดอมนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขและในขณะเดียวกันทำให้คุณได้รู้ว่าทิศทางการเดินทางของความรักของคุณจะต้อง ระมัดระวังอย่างไรแล้วก็ต้องมีสติอย่างไรนะคะวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะกับคนที่เกิดในกลุ่มราศีมีนหรือชาวลัคนามีนกลุ่มธาตุน้ำทั้งกลุ่มธาตุน้ำเนาะก็ปรารถนาให้พลังงานนี้สร้างความสุขค่ะแล้วก็ชี้แนวทางในเรื่องของความรักครั้งต่อไปวิบากกรรมความรักคนเก่าจบสิ้นนะคะไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรค้างคา ตัดเป็นตัดตายกันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ความรักครั้งใหม่ที่จะต้อง ศึกษากันให้ดีๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ